ปัญหาสำหรับการปลูกมัน หรือมือใหม่กำลังหัดปลูกมัน ปัญหาที่เจอมากที่สุดก็คือ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผม จะมาเว้าถึงเรื่องการปลูกมัน ปัญหาที่เจอนะครับ บ่ว่าจะเป็นมือใหม่ บ่ว่าจะเป็นมือเก่านะครับ ปัญหาที่เจอหลักๆ เลยการปลูกมันเทื่อแรก หรือเดือน 1 ถึง 2 เดือนแรกนะครับ จะเจอปัญหาหยังแน่ เนี่ยครับผม เนี่ยคือตัวปัญหาที่ทำให้มันโตช้านะครับผม มันใหญ่ช้าก็คือหญ้านะครับ หญ้าในร่องมัน หญ้าในคูมันที่เกิดมานี่นะครับผม มันนะครับ นี่คือตัวปัญหาเลยนะครับ การปลูกมันหลักๆ เลยครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดดูแลรักษาได้ในช่วงแรกนะครับ ในช่วงแรกมันเขาจะใหญ่เร็วนะครับ เพราะว่า 1 ถึง 2 เดือนแรกเนี่ย ผมบ่อยากแนะนำให้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผม การกำจัดหญ้าเนี่ย ถ้าเฮาเอาบ่เป็นนะครับ มันเฮาจะรั้งในช่วงแรก หรือว่าหลังจาก 2 เดือนไปแล้วนะครับ ปล่อยให้หญ้าขึ้นเต็มแล้วจั่งมาเอา ตัวนั้นก็คือจะเฮ็ดให้มันมันรั้งช่วงอายุไปหา 3 เดือนนะครับ ถ้าปล่อยไปจนฮอด 2 เดือนจั่งฉีดนี่นะครับ แล้วก็เข้าเดือนที่ 3 เนี่ย พี่น้องบางท่านเพิ่นก็สิฉีดในช่วงนั้น ช่วงนั้นก็คือช่วงการเจริญเติบโต มันต้องการการเจริญเติบโตที่ดีนะครับผม วิธีการจัดการนะครับของผมที่จะแนะนำก็คือหลังจากปลูกแล้วนะครับ ฉีดยาคุมหญ้าดีที่สุดครับพี่น้อง พี่น้องบางท่านว่าอาจจะมีผลกระทบ อันนี้ก็คือมีผลกระทบอยู่แต่ว่ามันน้อยนะครับ มันน้อยตอนที่มันยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับ หลังจากเสียบไปแล้วปุ๊บเนี่ย เฮาฉีดได้เลยครับพี่น้องนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ ผลกระทบกะผลกระทบน้อย เฮ็ดให้ชะลอการเกิดแค่บ่กี่มื้อนะครับ บ่เกิน 1 สัปดาห์ดอกนะครับผม แล้วมันเฮากำลังแตกตาออกมานะครับ เฮาก็ฉีดปกติธรรมดานะครับ โดนต้นมันแหน่นิดๆหน่อยๆบ่เป็นหยังครับ ผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีครับพี่น้อง แปลงนี้บ่ได้ฉีด ผมจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่านะครับ อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่านี่ การที่เฮาบ่ฉีดยาคุมหญ้านะครับ หลังจากปลูกเนี่ยมันจะเป็นจั่งใดเนี่ยครับ เห็นบ่พี่น้อง ผ่านไป 2-3 สัปดาห์นี่ หญ้าเริ่มขึ้นเต็มเลยนะครับผม หญ้าเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับ 2-3 สัปดาห์นี่หญ้าขึ้น เริ่มขึ้นเต็มแล้ว ถ้าเป็นเดือนนี่ยาวเด้พี่น้อง เดือน 2 เดือนนี่คือยาวคุ้มร่องเลยนะครับ คุ้มร่องแล้วก็เพิ่นจะขึ้นมาบีบตัวนี้นะครับ เฮ็ดให้ตัวนี้นี่ใหญ่ช้าลงนะครับ เพราะว่ามาแย่งปุ๋ยแล้วก็มารัดดินนะครับ เฮ็ดให้การเจริญเติบโตของต้นมันเนี่ยบ่ดี เนี่ยคือโตปัญหาที่เฮาพบนะครับ อันดับแรกเลยการปลูกมัน ปลูกมันเนี่ยบ่ยากครับพี่น้อง ไถยกร่องแล้วก็เสียบเลยบ่ยากครับ แต่ตัวที่มันยากก็คือหญ้าในคูคันในอันดับแรก ตัวนี้แหละตัวเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาตกต่ำนะครับ สำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดเฮ็ดนะครับ เป็นการดีเลยที่มาพ้อคลิปผมนะครับ ให้พี่น้องนะครับ หลังจากเสียบไปแล้วให้นำยาคุมหญ้าเด้อครับพี่น้อง ยาคุมหญ้านะครับ อันดับแรกบ่แม่นยาฆ่าหญ้าเด้ ยาคุมหญ้านะครับ แต่ว่าของผมใส่ซูมิโซยานะครับ ใช้ซูมิโซยานะครับ ฉีดคุมนะครับ หรือจะใส่ยี่ห้ออื่นก็ได้ครับ บ่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา บ่จำเป็นต้องมาใส่ยี่ห้อของผมนะครับ ที่ผมเคยใส่นะครับ เพราะว่าผมหาซื้อได้ตามท้องตลาดก็คือตัวนี้แหละนะครับผม ฉีดคุมหญ้า เพิ่นจะคุมได้ 1 ถึง 2 เดือนนะครับ 1 ถึง 2 เดือน จะคุมได้เลยนะครับผม บ่แม่นว่าเอายาคุมหญ้ามาผสมใส่กับยาฆ่าหญ้าเด้ เพราะว่าในช่วงแรกนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วปุ๊บเนี่ย 1 ถึง 2 เดือน 1 ถึง 2 วันเนี่ย เฮาฉีดเลย อย่าให้ตาเพิ่นแตก ยอดเพิ่นแตกออกยาวนะครับ จั่งมาฉีด บ่แม่นนะครับ ตัวนั้นมันจะเฮ็ดให้ไปโดน มันก็จะมีผลคือเก่านะครับ ละอองมันออกมาใส่ใบใส่หยังสิ มันก็จะเป็นใบด่างๆนะครับ มันก็มีผลกระทบอยู่ แต่ว่าในช่วงขณะที่เพิ่นกำลังแตกตาออกมานี่บ่มีผลกระทบหลายเกินไปนะครับผม แล้วก็มันก็สามารถคุมได้ 1 ถึง 2 เดือนนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแปลง ผมจะถ่ายเบิ่งแปลงที่ผมฉีดคุมนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกันแต่นะครับ ตัวนั้นฉีดคุมแปลงบ่ทันได้เกิดนะครับ บ่ทันได้เกิด แต่ว่าแปลงนี้รู้สึกว่าหนาเลย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยครับ คือปัญหาที่พี่น้องที่ปลูกมันนะครับ บ่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับ มือใหม่นี่แฮงอยากให้ศึกษาดีๆนะครับ เข้ามาเบิ่งคลิปหลายๆนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใด ไถยกร่องแล้วเสียบนะครับ เสียบแล้วเรียบร้อยนะครับ ฉีดยาคุมหญ้าเลยหลังจากที่เฮานะครับ ที่เฮาปลูกนะฮะ ไม่เกิน 1 ถึง 2 วันนะครับ ให้ฉีดเลย แต่ถ้าเฮาบ่มีความชำนาญในการฉีดก็จ้างเพิ่นฉีดนะครับ จ้างพี่น้องที่เพิ่นเคยฉีดให้เพิ่นฉีดให้นะครับ เพิ่นก็เอาบ่แพงดอกนะครับผม เพิ่นเอาบ่แพงดอกนะ เพราะว่าฉีดคุมหญ้าบ่คือฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ฉีดคุมหญ้าคือฉีดไปเลย แกงไปเลยนะครับ ให้มันคุมร่องมันเฮานะครับ ให้เม็ดหญ้าตัวนี้บ่เกิดนะครับ ให้คุมร่อง เพราะว่าให้ต้นมันเฮานี่เกิดเร็วกว่านะครับ มันจะคุมหญ้าไว้นะครับ 1 ถึง 2 เดือนเนี่ยมันจะบ่เกิดนะครับ ตัวนี้จะบ่เห็นนะครับ มันเฮาก็สิได้ใหญ่ไว ก็จั่งใส่สูตรเร่งต้นเร่งใบของผมที่แนะนำนะครับ ให้เพิ่นยืดไวนะครับ ภายใน 2-3 เดือน คืออายุ 3 เดือนนี่คือให้เพิ่นได้ 3 เดือนนี่ให้เพิ่นได้คลุมร่องเลยนะครับ ให้เพิ่นเพียงแอวเพียงคอเลยนะครับ เข้าไปเบิ่งในสูตรที่ผมแนะนำนะครับ สูตรเร่งต้นเร่งใบนะครับ ได้ผลดีนะครับ มันใหญ่เร็ว เนี่ยครับคือปัญหาที่เฮาเจอ คือเว้าง่ายๆว่าถ้าเฮาบ่ฉีดคุม ปัญหาหลักๆเลยนะครับ บ่แม่นว่าสิเจอแต่ช่วงนี้เด้นะครับ ถ้าเฮากำจัดบ่ได้ หรือถ้าเฮาบำรุงมันเฮาบ่ได้นี่นะครับ บำรุงมันบ่ได้ภายในอายุ 3-4 เดือนนี่ ช่วงนั้นเฮาจะได้มาฉีดยาฆ่าหญ้าอีกเด้นะครับ ถ้าเฮาบำรุงบ่ได้ บำรุงบ่ได้ก็คือการใส่ปุ๋ยนี่แหละ ซั้นผมสิแนะนำให้เน้นให้หลังจากปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับ 15 มื้อนี่ฉีดเลยนะครับ ฉีดปุ๋ยเกรด 25-55 เร่งยอดนะครับ เร่งยอดเร่งลำต้นนี่นะครับ ให้เพิ่นยืดไว ให้เพิ่นใหญ่ไวนะครับ ให้ธาตุอาหารเพิ่นนะครับ แล้วกะตัวที่เฮ็ดให้มันใหญ่ไวคือกันก็คือรองพื้นก่อนปลูก นั่นแหละครับคือสำคัญนะครับ สำหรับมือใหม่เด้อนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่นหัดปลูกมันใหม่นะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ แล้วกะพี่น้องบางท่านเพิ่นก็กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองเนาะ มาอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นว่านะครับ เพิ่นจะปลูกมันนะครับ สิให้พ่อให้แม่เซาปลูก เพิ่นสิเป็นผู้ปลูกเองดูแลเองนะครับ เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาถามหลายๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ทดลองเบิ่งเลยนะครับ พี่น้อง เข้ามาเบิ่งนะครับ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็เฮาก็สามารถนำไปเฮ็ดไปดัดแปลงได้นะครับ ตามพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ การกำจัดหญ้าในช่วงแรกนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ ควรจะฉีดยาคุมนะครับ ถ้าเป็นเฮาสำหรับเป็นมือใหม่นะครับ แต่ว่าสำหรับมือเก่าเพิ่นอาจจะเสียหญ้าออกจากหัวร่องเฮาก่อนนะครับ ออกจากคูจักหน่อยเพิ่นก็สิฉีดยาฆ่าหญ้า บางท่านเพิ่นก็เฮ็ดลักษณะนี้ แต่ว่าผมบ่แนะนำให้เฮ็ดดอก เพราะว่ามันเสียเวลาเฮานะครับ ผมอยากให้ฉีดหลังจากเสียบไปแล้วนะครับผม เฮ็ดแบบใหม่ไปเลย มันจั่งบ่เสียเวลา ลดต้นทุน บ่ได้ใช้แรงงานนะครับ บ่ได้ใช้แรงงาน บ่ได้จ้างคนงานมาหลายนะครับ เฮาฉีดคุมไปแล้วรอบแรก รอบที่ 2 นะครับ หลังจากที่เฮาฉีดไปแล้ว ประมาณ 2 เดือน ประมาณอายุ 2 ย่างเข้า 3 เดือน เฮาก็ฉีดยาคุม ยาฆ่าหญ้าอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ถ้าผู้ใดเร่งให้ต้นมันใหญ่บ่ทัน อายุ 3-4 เดือน เฮาต้องมาเก็บงานอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าก็บ่มีผล เพราะว่าต้นมันมันใหญ่แล้วนะครับ สูงเพียงแอวเพียงหยังแล้วนะครับ มันใหญ่แล้วนะครับ มีผลกระทบกันหน่อยนิดนึงนะครับ นี่แหละครับวิธีการนะครับ เจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับ การปลูกมัน ปัญหาหลักๆ ปัญหาใหญ่ๆก็คือหนึ่งนี่แหละนะครับ ปัญหาแรกเลยคือหญ้าในร่องมันครับพี่น้อง ถ้าจัดการได้ผลผลิตเฮาสูงแน่นอนครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ